สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ ก็บรรยากาศบ้านสวนสาวหม่องนี่ละค่ะกับมาเบิ้งเนาะค่ะว่าบรรยากาศอยุทงยุนาจะเป็นแบบใดเนาะค่ะสาวหม่องสังเกตเห็นค่ะ พี่น้องว่าต้นหยัง ต้นจิกค่ะเดี๋ยวสาวหม่องสิพาพี่น้องไปเบิ้งเด้อค่ะบ่น่าเชื่อว่าเห็ดเกิดข้างบ้านเลยค่ะบ่บากไปเก็บไก่เลยค่ะเห็ดเกิดอยู่ข้างบ้านปะเดี๋ยวเฮานำไปเก็บกัน เห็ดเกิดอยู่ข้างบ้านค่ะ สาวหม่องเอากระต้ามานำเด้อค่ะ กระต้าอุปกรณ์ของเฮาเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งเห็ด บ่แม่นเว้าเล่นเด้อค่ะเห็ดเกิดอยู่ข้างบ้านอีหลีเลย อันนี้ดอก ดอกเพิ่นสูแล้วค่ะห้อยบงกือกิน เดี๋ยวค่ะใส่ละให้ก่อน อืม แดดกระซ่องค่ะเดี๋ยวแพนกองให้เบิ้งค่ะเดี๋ยวแพนกองด้านหลังให้เบิ้ง นี่ค่ะบ่แม่นเว้าเล่นเด้อเห็ดเกิดข้างบ้านนี่หลีเด้อค่ะได้แกงหน่อยนึงพุ่นเด้นี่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 เห็ดน้ำหมากเด้อค่ะนี่เห็ดน้ำหมากนี่ นี่ค่ะ หลายดอกด้วยกันเติบบ่แม่นน้อยๆดอก หลายดอกอยู่เด้อค่ะพุ่นน่ะ นี่ พุ่นนี่ก็แม่นเบิดเด้อค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แดงๆนะคะ นี่ก็แม่นค่ะ พุ่นน่ะหลายดอกหาดีๆสิได้แกงค่ะ ใบไม้ตุนๆขึ้นก็แม่นเด้อค่ะ ใบไม้ตุนๆขึ้นก็แม่น โอ้ เก็บเห็ด เนี่ยค่ะ พุ่นน่ะ เห็ดน้ำหมากนี่ล่ะเห็ดน้ำหมากแต่เก่าแต่แก่ อีกดอกหนึ่ง สำบายหลายเก็บเห็ดอยู่ข้างบ้านค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เก็บไปแกง ไปแกงกินเว้นได้นะคะ นี่นี่นี่ อันไหนจ้องไว้เป็นเสื้อโอ้ยอันนี้สูแล้วค่ะจ้องไว้เป็นเสื้อ แต่กับว่าสูได้ละใดอยู่ นี่ค่ะเอาไปล้างก็ได้อยู่ค่ะ นี่ พูดน่ะ ได้หลายดอกอยู่ด้วยค่ะพูดน่ะ พูดน่ะ เนี่ยพูดน่ะ ใส่ตะกร้าไว้ก่อน กินน้ำหมากหน่อยค่ะเดี๋ยวสิพาเลาะหาเห็ดอยู่ป่านะเจ้าของเด้อค่ะ ขนาดข้างบ้านนี่ข้างบ้านหลีนี่ นี่ ข้างบ้านนี่หลีค่ะ นี่ ไม่ได้ตัดต่อไม่ไม่ได้ตัวแสดงแทนนะคะ เห็ดอีหลีค่ะ เห็ดเกิดข้างบ้านของแท้ อันนี้ให้เพื่อนเป็นเสียซะ เสร็จแล้วสมองเห็นหลายดอกอยู่วังหัน นี่ค่ะเห็ดเห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากชนิดนี้แกงหอมหอมเลยนะคะ หอมคัก เกิดอยู่ในเงาหญ้าก็มีค่ะ นี่ เกิดอยู่ในข้างต้นค่ะ นี่ดอกงามๆเลย น่ะพูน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 อยู่นอกรั้วบ้านสวนก็มีเดี๋ยวสิพาออกไปค่ะ พาออกไป เก็บข้างนอก เก็บข้างนอกบ้านสวนไป ย่างไป ชมทงนาด้านหน้าน้ำค่ะ เขาล้อน้ำ ช่วงเนี่ย บรรยากาศเดี๋ยวจะพาเขาป้าน้ำค่ะ เข้าป่าหาเห็ดแต่มันเป็นป่าเห็ดข้าง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเป็นใบไม้ตุนๆลังมองเป็นใบไม้สีตุนๆก็เบิ่ง โอ้อันนี้อันนั้นดูดิ นอนหยาค้าค่ะ ใส่ละแหนมาเห็นอยู่นี่ โอ้ นี่ค่ะโอ้กล่องกับโฟกัส นี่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 เห็นอีกแล้วค่ะ มาเลยนี่อยู่กับก่อหญ้าเนี่ยค่ะ มือบังเนี่ยค่ะ แตกน้อยนึงแต่อันนี้พอได้อยู่ นี่ค่ะอยู่กับก่อหญ้าเลย นั่นหาในบ้านก็ได้แกงหน่อยนึงเลยเด้น่ะ นี่จากรั้วบ้านมานี่ สิมีเหงากล้วยอยู่นี่เด้อค่ะเหงากล้วยอยู่ไกลๆติดบ้าน สิพามาเลาะเบิ่งอยู่ในเหงากล้วยว่า มันสิเกิดอีกบ่ สงสัยคงสิเกิดค่ะนี่รอเหงากล้วยเลยค่ะ เปิดออกเปิดออกก็แมนเลยค่ะ นี่ ดอกใหญ่เติบอยู่เด้อ นี่ เห็ดน้ำหมากค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราเลาะไปหาในป่าบ้างทุกคน นี่อยู่อยู่ไหนหันก็เคยเกิดคือกันสมองบ่ได้ย่างเข้าไป ต้องส่องเบิ่ง หาเลาะหาเห็ด ไปแกง ในป่าใหม่กะตัดแปลนแล้วเด้อค่ะ แบ่งเป็นที่ไร่ที่นาแล้วสาวหม่องก็ปลูกต้นยางไว้ ป่าใหม่นี่เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเป็นแปลนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นยางนา โอ้ยดอกสูแล้วค่ะ บ่เคลียร์ดอก มดแดงหลายๆค่ะพี่น้องก็เลยบ่อยากเคลียร์ นี่ค่ะ นี่อยู่ไกลบงขี้กือค่ะ ว่าบ่เคลียร์ก็เคลียร์เบิ่งหน่อยหนึ่ง โอ้ยใบไม้ก็หลายมดแดงก็หลายค่ะ เห็ดน้ำหมากหน่อยค่ะ โอ้ ดอกจูมดอก สุแล้วค่ะปลูกไว้ เพื่อนเป็นเชื่อ นี่ค่ะ สาวหม่องซื้อต้นยางมาปลูกแบบบ่ได้มีเสือเห็ดเด้อค่ะเป็นซื้อต้นยางแบบตามธรรมชาติมาเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็มีเสือเห็ดอยู่ในโตอยู่แล้วเนาะในตระกูลต้นไม้พืชวงยางหรือว่าต้นยางนาเฮา นี่เพิ่นก็ให้เห็ดแบบนี้แล้วค่ะปลูกป่า สร้างความสุขเนาะค่ะสาวหม่องก็ปลูก นี่ได้เห็ดน้ำหมากแต่เก่าดีดีค่ะ โอ้ยมดแดงหลายคักสู่มดแดงบ่ได้ค่ะนี่ดอกหนึ่งเหี่ยวๆแล้วค่ะฝนบ่ตกแรงหลายพี่น้องแถวบ้านสาวหม่องแรงๆค่ะ เห็นแวบๆค่ะ เห็นแวบๆ นี่ค่ะ ซื้อต้นยางมาปลูกนี่พี่น้องนี่นี่ต้นยางอยู่ไกลๆเนี่ยค่ะนี่ นี่ค่ะต้นยางนา เกิดกับต้นยางนาค่ะ นี่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดอื่นบ่ทันได้เห็นค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเห็ดน้ำหมากก้อน โอ้ยมดแดงหลายๆมดแดงหลายคักค่ะ เปิดหากับเฟียงกับหยังนี่เกิดขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดหากับเฟียงกับอันที่ว่าห้อยตัดหญ้าไว้แต่เก่านี่ค่ะ ดูนะ นี่ค่ะโอ้ดอกกระเจมุนเนี่ยเป็นเสือก่อน จะเป็นเห็ดน้ำหมากล้วนๆเลยค่ะ เห็ดอื่นบ่มีเลยพี่น้อง บ่ทันได้เกิด อือสมองเคี้ยวหันจนดอกแตก เอาเอาเป็นเสียต่อไปค่ะ เห็นใบไม้ตุนๆขึ้นก็แม่นเลยค่ะ ดอกแห้งฝนบ่ตกหลายเห็ดแห้งเบิดค่ะหลังหม่อง โอ้ยพูดน่ะมดแดงหลายๆเขาก็ต้องสู้ สู้กันกับมดแดงค่ะมดแดงใต้ลืมลืมกัดเจ็บเจ็บ เคลียร์กระเด็นกระดอน มดแดงก็หลายหลายค่ะ หาสาวเอากับเบิ่งกับหญ้า โอ้ แตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสาวหมองเก็บเห็ด เห็ดชนิดนี้มันบอบบางค่ะ ม้ามุมนี้เป็นเห็ดแปลงแล้วค่ะหรือว่าเห็ดดิน เห็ดแปลงเห็ดนาขาว โอ้ ดอกนี้สุแล้วค่ะ ปล่อยให้เพื่อนเป็นเสียซะ เห็ดน้ำหมากดอกน้อย เห็ดแปลงเกิดกับเงาต้นสาคูค่ะคุณนะ เห็ดแปลงหรือเห็ดขาวดินค่ะ นี่ค่ะเห็นหลายดอกอยู่เด้ออยู่ข้างทาง นี่ค่ะ ข้างทาง นี่ค่ะ ข้างทางเข้าบ้านสวน เห็ดน้ำหมากเห็ดอันนี้ละแกงหอมแกงแซ่บนะคะ เห็ดน้ำหมากชนิดนี้แกงหอมแกงแซ่บค่ะสมองมากมากเห็ดอันนี้แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สองดอก เปิดให้พี่น้องเบื้องก้อนนี่ค่ะ นี่ลักษณะเห็ด รูปแบบนี้เด้อค่ะนี่ ลักษณะเห็ดเกิดค่ะเกิดอยู่ข้างอันนั่นเลยเด้อค่ะนี่ สามองก็กดซูมอีกแล้ว นี่ค่ะงามงามงามค่ะเห็ดชนิดนี้ นางยุ่งสิก็ได้กลิ่นหอมห่วยขึ้นมาได้นะคะ อยู่ไกลๆกันนี่อีกค่ะเพิ่งใบไม้ขึ้นเลย อุ้ยสาวมองเกือบเกือบเหยียบ นี่ เกือบเหยียบค่ะ จูมมัน เพิ่งใบไม้ขึ้นเลยแม่นเนื้อ น้ำหมาก นี่ มีทั้งดอกสุดอกอันนี้ก็มีค่ะ เห็ดน้ำหมากน้อย นี่ค่ะ เป็นเห็ดน้ำหมากชนิดน้อยเด้อค่ะบ่แม่นแนวใหญ่เด้อค่ะ อันนี้คือเสียล้าแล้วค่ะ กินเมื่อใดแล้วท้องเสีย นี่เพื่อนพี่น้อง เป็นใบไม้เพิงๆตุนๆขึ้นเนี่ยค่ะ แมนเลย นี่ค่ะ นี่ ขอเด้อยังบงกือกันพี่น้อง เพิ่นกินขาแล้วละ นี่เนาะค่ะเอาละเนาะสรุปเห็ดก็สิได้ประมาณแกงน้อยนึงค่ะสาวหม่องก็หาคร่าวๆเด้อพี่น้องบ่ได้เคลียร์ได้หยังมากมายค่ะก็หายางหาต้นที่เคยหาเนาะแล้วก็ต้นอื่นที่ว่าก็บ่ได้ไปก็หลายพี่น้องพอดีมีธุระทั้งบ้านจะไปเฮ็ดนำค่ะก็เลยหาคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเห็ดเกิดอยู่นาก็พอได้เก็บกินเก็บแกงอยู่เนาะค่ะ นี่ล่ะอัปเดตกระตามาสรุปเห็ดค่ะก็ได้แกง แกงน้อยนึงอจอค่ะได้ถ้วยนึงพอดีกินเที่ยงค่ะ เอาละเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องก็พามาเลาะเบิ่งบ้านสวนนะคะชมทงชมทาเนาะค่ะก็พาพี่น้องเลาะหาเห็ดนี่ละค่ะก็สิได้ พอไปแกงอยู่ค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะพี่น้องได้เบิ่งคลิปสาวหม่องเรามีความคิดแบบใดแน่ก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปสาวหม่องเด้อค่ะหรือว่าเข้าไปเบิ่งใน YouTube Channel หรือว่า เอ่อ Facebook Fanpage สาวหม่องค่ะสาวหม่อง Channel เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากไว้นำเด้อค่ะนี่ก็พาพี่น้องเลาะบ้านสวนนี่ละเฮ็ดเกิดอยู่ติดบ้านสวนเลยค่ะพี่น้องมีความคิดจังใดหรือว่าอยากปลูกต้นยางนาก็ลองปลูกเด้อพี่น้องเริ่มตั้งแต่มื้อนี้ก็บ่สายค่ะสาวหม่องซื้อต้นยางนามาปลูกก็บ่ได้ว่าใส่เสื้อเห็ดเด้อค่ะซื้อมาปลูกแบบตามธรรมชาติเลยค่ะสาวหม่องอยากซื้อมาปลูกก็มาปลูกเลยแต่ว่าเห็ดที่ใดนี่เกิดจากต้นยางนาเองเด้อค่ะต้นยางนาที่ว่าบ่ได้ใส่เสื้อเห็ดนะพี่น้องเพราะว่าต้นยางนาก็จัดอยู่ในตระกูลพืชวงยางค่ะวงยางก็คือพืชเต็งรังนะคะเต็งรังพวงพยอมตะเคียนเนาะค่ะแล้วก็พวกต้นกระยอมอย่างต่างๆเนาะที่เฮาฮู้กันนะคะ นั่นล่ะต้นชนิดนี้ก็สิให้เห็ดเฮาเก็บค่ะค่ะดีหลายค่ะมีความสุขสุดๆค่ะปลูกต้นยางแล้วก็มีเห็ดออกเนาะค่ะแล้วก็ข้างบ้านก็ได้เก็บเห็ดพร้อมบ่ต้องไปเก็บป่าถ้าเฮาอยากเร่งด่วนค่ะแต่ว่าถ้าอยากผจญภัยก็ต้องไปขึ้นโคกขึ้นเขาเนาะค่ะค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่สาวหม่องสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำเด้อค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปละพี่น้อง โอ้ย